มาดูกันดีกว่าเราบุคคลที่สามารถใช้ฮาคิได้ทั้ง 3 รูปแบบจะมีใครกันบ้าง จะมีคนที่คุณชื่นชอบหรือไม่ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับผมนั้นมา collab นะครับกับช่อง Today Manga โดยอันนี้นะครับจะเป็นคลิปนะครับเราบุคคลที่สามารถใช้ฮาคิได้ทั้ง 3 รูปแบบ ซึ่งจริงแล้วผมทำ part 1ไปแล้วนะครับในช่อง Today Manga ก็ไปดูตรงนั้นได้ แต่อันนี้นะครับเป็น part ที่2นะครับซึ่งก่อนที่คุณนั้นจะไปดูว่าจะมีบุคคลที่คุณชื่นชอบหรือเปล่าที่สามารถใช้ฮาคิได้ทั้ง 3 รูปแบบนะครับก็ไปรู้จักกับช่อง Today Manga นิดนึงก่อนแล้วกันนะครับและเดี๋ยวไปเข้ากันเลยว่ามีใครกันบ้าง
สวัสดีครับ ผม Today Manga นะครับ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วย ในวันนี้ผมจะมา collab กับช่อง OverReview ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็จะเป็น part ที่ 2 แล้วกับหัวข้อเหล่าตัวละครที่เขาสามารถใช้ฮาคิได้ทั้ง 3 รูปแบบ โดยใครที่อยากชม part แรกนะครับก็สามารถไปรับชมได้ที่ช่องผมเลย และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งช่อง OverReview ไว้ ก็สามารถกดกันไว้ได้เลยนะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆจากช่องนี้
เริ่มต้นที่คนแรกสำหรับไคโด สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับที่เพิ่งแพ้แต่ตุ๋ยไปให้กับลูฟี่ของเรานั่นเองนะครับก็ปัจจุบันนี้เนี่ยสถานะไม่รู้ว่าจะเป็นหรือว่าจะตายนะครับอยู่ภายใต้ลาวา แต่ถ้าพูดถึงบุคคลที่สามารถใช้ฮาคิได้ทั้ง 3 รูปแบบแถมแข็งแกร่งด้วยนะไคโดนั้นนะครับอยู่ใน tier list ที่สำคัญเลยล่ะสำหรับในเรื่องวันพีชเพราะถึงแม้ว่าพลังผลปีศาจของไคโดนั้นจะโคตรแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับแต่ไคโดก็เป็นคนยืนยันเองเลยแหละครับว่าฮาคินั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องวันพีชจึงทำให้ไคโดนั้นก็เป็นคนหนึ่งที่มีฮาคิที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นฮาคิสังเกตที่สามารถมองเห็นอนาคตสั้นๆได้ฮาคิเกราะที่ทรงพลังนะครับหรือว่าฮาคิราชันนะครับที่สามารถโจมตีให้ศัตรูนั้นมึนงงนะครับและน็อกลงไปนอนกับพื้นได้นะครับถามลูฟี่ดูนะครับน็อกไปกี่ครั้งแล้วล่ะกับพลังการโจมตีนะครับกระบองที่ทรงพลังของไคโดจึงไม่ใช่เรื่องที่แปลกใจอะไรเลยนะครับที่ไคโดนั้นจะเป็นสี่จักรพรรดิที่มันแข็งแกร่งในเรื่องวันพีชได้ด้วยความที่ว่าสามารถใช้ฮาคิได้ทั้ง3รูปแบบและก็ทรงพลัง มาต่อที่คนที่2สำหรับแม่ยายบิ๊กมัมนั่นเองนะครับก็แน่นอนแหละว่าบิ๊กมัมนะครับเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่เก่งมากๆเลยนะครับไม่เก่งจะเป็น4จักรพรรดิได้อย่างไร โดยบิ๊กมัมนั้นนะครับเป็นผู้ที่ใช้ฮาคิได้ทั้ง3รูปแบบแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกราะที่ทรงพลังในการโจมตีศัตรูนะครับฮาคิสังเกตที่สามารถมองเห็นอนาคตได้ หรือแม้กระทั่งฮาคิราชันนะครับถึงแม้ว่าในภาควาโนะนั้นนะครับจะออกมาในฐานะคล้ายๆกระสอบทรายนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าพูดถึงความสามารถของคนระดับ4จักรพรรดิแล้วที่มีการเปิดเผยแหละครับว่ามีการใช้ฮาคิได้ทั้ง3รูปแบบหากเจ๊แกนั้นนะครับได้ต่อสู้แบบจัดหนักจัดเต็มหมายถึงว่าอาจารย์โอดานั้นไม่ได้กดบทอะไร เชื่อได้ว่านะครับความสามารถเจ๊แกนั้นไอ้หลักๆเลยเนี่ยนอกจากพลังผลปีศาจแล้วฮาคิก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับเพราะอย่าลืมแล้วกันนะว่าคนคนหนึ่งที่จะเป็นจักรพรรดิได้เนี่ยหากมีฮาคิไม่แข็งแกร่งจริงนะครับก็คงไม่สามารถเป็นจักรพรรดิได้หรือช็อตที่แบบว่าแพ้ฮาคิราชันใส่ควีนนะครับเล่นเอาควีนของเรานั้นเหงื่อตกแทบแตกตายเลยเลยครับด้วยพลังที่มหาศาลนะครับฮาคิราชันของบิ๊กมัมมาต่อที่คนที่3นะครับสำหรับเซนโงคุอดีตจอมพลเรือของกองทัพเรือนะครับแน่นอนปัจจุบันนี้เซนโงคุนั้นได้ทำการลาออกนะครับหรือว่าเกษียณตัวเองแล้วล่ะ ในการเป็นนะครับจอมพลเรือของกองทัพเรือนะครับก็มาอยู่ดูแลเบื้องหลังแทนแต่ถ้าพูดถึงยุคสมัยที่มันรุ่งเรืองสุดๆเลยของเซนโงคูนั้นก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาถึงแม้ว่าเรื่องนั้นจะไปโฟกัสนะครับที่กราฟเป็นส่วนใหญ่นะครับว่าต่อสู้กับโรเจอร์แต่ในยุคสมัยนั้นนะครับเซนโงคูนั้นฝีมือก็ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่มีการเปิดเผยว่าสามารถใช้ฮาคิได้ทั้ง3รูปแบบนะครับไม่แปลกใจเลยที่เขานั้นจะได้รับการไว้วางใจนะครับจากฝั่งผู้ใหญ่เนี่ยให้มาเป็นจอมพลเรือของกองทัพเรือนะครับด้วยพลังความสามารถของเขานอกจากพลังผลปีศาจที่ว่าโหดๆแล้วนะครับเรื่องฮาคิทั้ง3รูปแบบของเซนโงคูนั้นก็ไม่ต้องห่วงแน่นอนนะครับว่าโหดแน่ๆนะครับยิ่งเป็นคนจากยุคสมัยเก่าแล้วที่มุ่งเน้นในเรื่องการใช้ฮาคินะครับจึงทำให้นะครับความสามารถด้านนี้ไม่ได้ยิ่งหย่อนนะครับไปกว่าใครแน่ๆในยุคสมัยของเขามาต่อที่คนที่ 4สำหรับยามาโตะนะครับใครเป็นแฟนคลับยามาโตะนั้นก็เพิ่งเสียอกเสียใจไปนะครับเพราะว่าน้องแกนั้นนะครับสุดท้ายแล้วก็มาได้มาเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางโดยยามาโตะนั้นเป็นลูกนะครับของไคโดนะครับจึงทำให้เป็นคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์สูงมากๆอย่างฮาคิราชันนั้นก็ตื่นขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ทรงพลังด้วยนะอยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดาซึ่งยามาโตะนั้นสามารถใช้ฮาคิได้ทั้ง3รูปแบบแน่นอนไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกราะฮาคิสังเกตและฮาคิราชันถึงแม้ว่าฮาคิเกราะนั้นจะไม่สามารถใช้ระดับสูงสูงได้ก็ตามทีนะครับแต่ยามาโตะนั้นก็รู้วิธีนะครับในการใช้ฮาคิราชันควบรวมกับฮาคิเกราะจึงทำให้ยามาโตะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ทรงพลังและแข็งแกร่งมากๆในเรื่องวันพีชการที่ใครคนหนึ่งจะสามารถยื้อในการต่อสู้กับไคโดได้นั้นนะครับจะต้องเป็นบุคคลที่มันแข็งแกร่งในระดับที่ไม่ธรรมดาแน่นอนจึงทำให้ยามาโตะนั้นนะครับก็มีฮาคิทั้ง3รูปแบบที่ทรงพลังนะครับแล้วก็มีความสามารถระดับสูงเรียกได้ว่าพูดแล้วยังเสียดายนะครับที่ยามาโตะนั้นไม่ได้เป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอันนี้นะครับเป็น4บุคคลที่ผมแนะนำไปนะครับเดี๋ยวจะมี4บุคคลนะครับของช่อง Today Manga ที่จะแนะนำทุกท่านนะครับให้รู้จักด้วยอย่าเพิ่งปิดคลิปนะไปดูกันต่อเลย
ทีนี้ก็มาในส่วนของผมบ้างนะครับกับตัวละครที่เขาสามารถใช้ฮาคิได้ทั้ง 3 รูปแบบ เริ่มจากคนแรกนั่นก็คือโรโรโนอาโซโลชายผู้ที่จะก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก แต่ก่อนที่เขาจะก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับเวลาที่เขาก้าวไปไหนเนี่ยเขามักจะหาทางกลับไม่ค่อยจะเจอ เพราะเขาจะหลงทางอยู่เสมอๆอันนี้ไม่เกี่ยว ก็อย่างที่เรารู้กันครับว่าไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกาะหรือว่าฮาคิสังเกตเนี่ยโซโลเขาสามารถใช้มันได้สบายๆอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเป็นฮาคิเกาะนะก็เรียกได้ว่าเป็นของถนัดของเขาเลย แต่สำหรับฮาคิราชันเนี่ยมันก็เพิ่งตื่นในตอนที่เขาต้องรับมือกับจักรพรรดิยุคก่อนอย่างไคโด ซึ่งในตอนนั้นตัวเขาเองก็ใช้มันออกมาโดยที่เขาไม่รู้ตัว แต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตั้งใจนะครับ แต่การที่เขาเผลอใช้ฮาคิราชันควบคู่กับการโจมตีครั้งนั้นของเขาเนี่ย มันดันทะลุการป้องกันของไคโดมาได้เฉยเลย และยังสามารถฝากรอยแผลไว้ให้ไคโดได้อีกด้วย ซึ่งขนาดไคโดเนี่ยก็ยังตกใจและบ่นพึมพำออกมาว่า อย่าบอกนะว่าแกเองก็มีฮาคิราชันอย่างงั้นเหรอ ซึ่งในตอนนั้นแม้ว่ามันจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับว่าโซโลเขาสามารถใช้ฮาคิราชันได้จริงหรือเปล่า แต่เราก็ได้มาเห็นเขาใช้ฮาคิราชันกันอย่างเต็มอิ่มตอนที่เขาสู้กับคิงหนึ่งในสามภัยพิบัติแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรแล้วในที่สุดเนี่ยโซโลเขาสามารถเอาชนะคิงมาได้ เรียกได้ว่าถ้าโซโลเขาสามารถฝึกฝนการใช้ฮาคิทั้ง3รูปแบบของเขาจนชำนาญกว่านี้เนี่ยเรื่องที่ว่าเขาต้องการก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปอย่างแน่นอน มาต่อที่คนที่2นะครับนั่นก็คือดอนชินเจาอดีตยอดฝีมือผู้ไร้เทียมทานแห่งกองทัพฮับโบ ซึ่งในอดีตเมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วเนี่ยดอนชินเจาเขาถือว่าเป็นโจรสลัดอีกคนหนึ่งที่โคตรจะแข็งแกร่งแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆเลยนะจนถึงขนาดที่ว่ารัฐบาลโลกเนี่ยต้องส่งวีรบุรุษแห่งกองทัพเรืออย่างมังกี้ดีกาไปเพื่อจัดการเขาเลยทีเดียว ซึ่งด้วยเหตุการณ์นั้นน่ะมันก็ทำให้ดอนชินเจาเขาโกรธและก็เกลียดกราฟเป็นอย่างมาก เพราะว่ากราฟเนี่ยดันมาต่อยหัวสว่านที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเขา จนทำให้หัวของเขาเนี่ยมันบุบลงไปเลย โดยในตอนที่เขาเจอลูฟี่เป็นครั้งแรกนะครับเขาก็กะว่าจะเอาความแค้นที่มีต่อกราฟเนี่ยไปลงใส่ลูฟี่ให้หมดเลย แต่ในท้ายที่สุดแล้วทั้งตัวเขาและก็หลานๆของเขาเนี่ยก็ได้พวกลูฟี่ช่วยเอาไว้ จึงทำให้ในตอนนี้พวกเขาทุกคนเนี่ยก็กลายมาเป็นอีกหนึ่งขุมกำลังหลักของพวกกลุ่มหมวกฟางไปแล้ว มาต่อที่คนที่3นะครับนั่นก็คือโบอาแฮนค็อกจักรพรรดินีแห่งเกาะอเมซอนลิลลี่ซึ่งความฝันสูงสุดของผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือการได้แต่งงานแล้วก็ไปเป็นภรรยาของท่านลูฟี่แต่ถึงจะเห็นว่าเธอทั้งสวยแล้วก็บ้าลูฟี่ขนาดนี้นะครับแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องความสามารถเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเธอเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆเพราะเธอมีดีกรีที่เป็นถึงอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดและยังสามารถใช้ฮาคิได้ทั้ง3รูปแบบอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นฮาคิสังเกตฮาคิเกาะหรือแม้กระทั่งฮาคิราชันก็ตามนอกจากนี้เธอยังเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผลเมโลเมโลซึ่งนั่นทำให้เธอเนี่ยสามารถยิงลำแสงเป็นรูปหัวใจใส่ศัตรูได้ และศัตรูที่ไม่สามารถควบคุมความรู้สึกตัวเองได้เนี่ยก็ต้องกลายเป็นหิน จะเห็นได้ว่าการที่แฮนค็อกเขาเคยก้าวขึ้นไปเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขามีฝีมือที่ไม่ธรรมดา อย่างในศึกสงครามมารินฟอร์ดตอนที่สโมเกอร์จะมาจับตัวลูฟี่ก็โดนแฮนค็อกถีบซะกระเด็นไปเลย เรียกได้ว่าตัวละครตัวนี้นอกจากเธอจะสวยแล้ว เธอก็ยังโคตรจะแข็งแกร่งอีกด้วยแล้วก็มาต่อที่คนสุดท้ายนะครับคนที่4นั่นก็คือชาร์ลอตคาตาคุริมือขวาของอดีตจักรพรรดิโจรสลัดสุดยิ่งใหญ่อย่างบิ๊กมัมซึ่งชายคนนี้เขาเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผลโมจิโมจิซึ่งนั่นทำให้เขาเนี่ยสามารถสร้างหรือว่าควบคุมโมจิได้อย่างอิสระและด้วยความสามารถที่ตื่นแล้วของพลังผลปีศาจของเขาเนี่ยเขาจึงสามารถทำให้สิ่งรอบข้างของเขากลายเป็นโมจิได้อีกด้วยนอกจากนี้คาตาคุริเขาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถใช้ฮาคิได้ทั้ง3รูปแบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งฮาคิสังเกตของเขาเพราะด้วยฮาคิสังเกตนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เขาสามารถมองเห็นอนาคตได้ชั่วขณะหนึ่งเลยเรียกได้ว่านอกจากเขาจะสามารถปลุกพลังผลปีศาจของเขาให้ตื่นขึ้นมาได้แล้วเนี่ยเขายังมีฮาคิทั้ง3รูปแบบที่โคตรจะเทพอีกด้วยซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าขนาดลูฟี่พระเอกของเราเนี่ยก็ยังเกือบพ่ายแพ้กับชายคนนี้มาแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับตัวละครที่เขาสามารถใช้ฮาคิได้ทั้ง3รูปแบบในส่วนของผมแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่างที่ผมบอกไปใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งช่อง OverReview ไว้เนี่ยก็อย่าลืมไปกดกันนะครับแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้เนี่ยก็ฝากไปกดติดตามช่องผมกันด้วยนะครับกับช่อง Today Manga สำหรับในส่วนของผมก็คงประมาณนี้แหละครับแล้วผมก็ขอส่งไม้ต่อให้กับ OverReview เลยดีกว่า
ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องไปแล้วล่ะไม่รู้จะพูดอะไรมากนะครับก็จริงๆทั้งหมดทั้งมวลนี้ในคลิปนะครับก็จะหนักจะเต็มอยู่แล้ว